I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนักซิ่งรถนะทุกคนนะรถซิ่งอะไรสักอย่างนะครับนะก็โอเคนะครับวันนี้ก็พาทุนมาแบบเบาๆแล้วกันเนาะ ก็ พาทุนมา500นะทุกคนนะผมก็จะมา ซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะครับนะก็ตาม step ของผมนะผมก็จะซื้อฟีเจอร์นะทุกคนนะ ก็ซื้อฟีเจอร์ให้ดูกันนี่แหละนะครับนะไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับช่องผมนะ <laughs> ก็โอเคนะครับอย่าลืมนะสำหรับการที่ดูคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย PG นะครับเนาะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับเรา เน้นสบายๆนะเจิ๊บๆนะครับนะแล้วก็สโลแกนของช่องเราก็คือง่ายๆสั้นๆได้ใจความนะครับคลิปไหนนะฮะโอเคไหมเราไม่เน้นคลิป20นาที30นาทีนะทุกคนนะเราเน้น5นาที6นาที7นาทีเป็นพื้นฐานนะเพราะว่าคนดูนะครับเขาไม่ชอบดูคลิปยาวอยู่แล้วนะครับนะเขาชอบดูคลิปสั้นๆแบบว่าดูแล้วแม่งได้ใจความอ่ะได้ความหมายอ่ะสั้นๆไม่ต้องไปดูเลยเยอะนะครับไม่ใช่ดูเป็น10นาที20นาทีก็เท่านั้นไม่ได้อะไรนะครับนะ โอเคไหมไม่พูดเยอะเจ็บคอไหมก็คือไหมนะครับใยไหมนะฮะจุกลูก ก็จะมาซื้อไปเลยเบส3แล้วกัน เบส3ก็ซื้อไป150นะฮะทุกคนนะ อ้าว scatter มา1 2 3 4 5แล้วนะ6ไปดิ อ่ะโอเคนะครับ ก็เกมลอสซิ่งนะทุกคนนะ ก็จะสะสมตัวคูณนะทุกคนนะก็ตามเอ้ยตัวคูณมันจะลงมาเองเกมนี้นะลืมไป ขออภัย ตัวคูณก็จะลงมานะทุกคนนะ <coughs> มาแล้วครับคูณเท่าไหร่4โอเค <coughs> ยังไม่มีอะไรมาเลยนะ เอาสวยคูณเท่าไหร่วะน่ะ7 8 9อุ้ย ไหลไปลูก สวยว่ะ เฮ้ยมีสิทธิ์ซ้อนไหมเนี่ย เอาเรียบร้อยซ้อน13คูณ20เท่าไหร่วะ น่าจะ200กว่านะครับ อ่ะกดจุดไปเลยแล้วกันนะครับ261นะครับทุกคนนะอ่ะถือว่ามาแบบ เต็มคาราเบลอ่ะอ่ะมาดูกันนะครับซ้อนมาเฉยเลยทุกคน อุ้ยคูณ10มา เยสเอาเรื่องแล้วคูณก็ตัวคูณก็ค้างด้วยนะทุกคนนะสำหรับเกมนี้นะโอ้โหลิ้นพันว่ะตื่นเต้นอุ้ยคูณ40มึงอย่าว่าหมดนะเอาดิ <laughs> มึงอย่าว่าหมดนะถ้าว่าหมดยังไงก็โอ้โหไม่ใช่แล้วแหละ คูณ40นะฮะ โอ้โหเหมือนจะเริ่มเหลี่ยมด้วยนะครับประเด็น เฮ้ยคูณ40เลยนะ โอ้โหเหลืออีก7หมุนนะครับทุกคน เอาดิคูณ42ไปแล้วนะครับอย่าเหลี่ยมเลย <laughs> กลัวแม่งจะเหลี่ยมวะเนี่ย โอ้โหเอาแน่แน่แน่นอนก็มาสวยๆสักดอกเลย โอ้ยคูณขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับเหลืออีก4หมุนนะทุกคนเฮ้ย โอ้โห เกือบขีดนะครับขนาด3นะ3คูณ47นะครับผม <laughs> เท่าไหร่200กว่า โอ้ยเต็มคาราเบลนะครับทุกคนนะขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะครับ141โอ้โหคูณมายังไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ1ไม่ถึง1 <laughs> โอ้โหเหลี่ยมใส่เฉยเลย โอ้ยคูณเยอะจัดเลยครับคูณเท่าไหร่นะ49เฮ้ย49คูณ 3.779 นะครับโอ้โหลิ้นพัน ขออภัยจริงๆนะครับทุกคนนะลิ้นพันหมดเลยช่วงนี้นะทุกคนนะ อ่ะโอเค กดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ183นะครับทุกคน เฮ้ยรอบสุดท้ายเป็นไงคูณเท่าไหร่เนี่ย 0.6 คูณ59โอ้โห บักปอบมึงเอ้ย สัก15 20คูณ30กว่านี่ก็ถือว่าโอเคนะ อ้ายหัวจะปวดนะครับอ่ะโอเคขอย้ำไป เบสเท่าไหร่ดีเบส10ด้วยกัน500ไป ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะโอเคมาดูกันเลยนะครับผม เอาสอนอีกดิ ถ้าจะขยันสอนอย่างนี้ก็ไม่ได้นะหลังๆแม่งโคตรเกลือ โอเคจะมาไหมเนาะ กดหยุดไปเลยโอ้โหไม่มา ผมน่าจะกดหยุดตั้งแต่แรกแหละ <laughs> แม่งไม่มาเว้ยเฮ้ย หุย เฮ้ย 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 เอา เรียบร้อย22คูณ67 <laughs> มันต้องอย่างนี้ครับวัยรุ่น แตกสนั่นหวั่นไหวนะครับนะแตกนอกแตกในแตกเต็มคาราเบลนะครับผม สุดยอดไปเลยครับ อ่ะโอเคนะครับผมขออนุญาตกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับนะเพื่อเป็นการเสียเวลาเด้อ 1,485 หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ <coughs> เสียงแหบไปเลย <laughs> เฮ้ย เอาดีๆ เต็มคาราเบลอีกแล้วครับวัยรุ่น อ่ะโจ๊บพลึมๆนะครับนะ มันต้องมาอย่างซีสวยพี่สวย ขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะครับนะ ขออีกขออีกโอ้โหเอามาดีกว่า โอเค สวยงามครับ10หุ้ย10มาลูก10โอ้โหถ้าเป็น10มานี่ยังไงก็ ที่สุดเลยนะทุกคนนะโอ้โหเสียดายมากนะมันไม่ได้เป็น10นะทุกคน ถ้า10มายังไงก็เต็มคาราเบลผมบอกเลยนะครับ <laughs> โอเคก็ถือว่าเกมรถซิ่งนะทุกคนนะก็ถือว่า มาแบบสวยงามอ่ะอ่ะ484นะครับผมอ้าวเต็มคาราเบล อ่ะโอเคนะครับก็จบกันมาที่ 2,244 นะฮะ ก็ซื้อไปเท่าไหร่นะซื้อไป500นะทุกคนนะก็ได้มา 2,000 กว่าก็โหถือว่า แจ๋วนะครับนะไม่ใช่แจ๋วบาลานะ <laughs> โอเค ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับยังไงมันก็ดูดนะครับถ้าเราไปต่อนะ แต่ไม่แน่เราอาจจะแตกก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ไปต่อนะครับเล่นตามสเต็ปนะทุกคนนะก็เล่นพอได้นะครับไม่ได้เล่นเอารวยนะครับนะก็ มีคลิปแตกก็ต้องมีคลิปเสียนะครับแต่ผมไม่ลงนะครับนะคนรอนะครับไม่ได้เล่นแตกได้ทุกวันนะทุกคนนะบางวันผมก็โดนนะครับนะแต่ผมไม่ลงก็บอกให้รู้ไว้ก่อนนะครับว่าช่องผมนะครับเราก็ลงแต่คลิปได้นะครับเคยแจ้งไปหลายๆรอบแล้วนะครับเนาะ ก็เคยแจ้งไปหลายๆคลิปนะครับว่าช่องผมเราจะไม่ลงคลิปเสียเราลงคลิปได้นะทุกคนนะ แล้วก็คลิปบางคลิปนะครับผมไม่ได้ทำรอบเดียวแล้วได้เลยนะผมทำหลายรอบมากนะครับกว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับบางทีนะก็โอเคแจ้งให้ทราบตรงนี้นะครับนะแต่ก็ รับจะบอกความบันเทิงนะครับนะแล้วก็ประมาณนี้นะครับ โอเครู้เรื่องไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอแล้วครับอ่ะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบ